กัมพูชา รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ตอนนี้ขอเสนอคำว่ากัมพูชา เขียน กอไก่ไม้หันอากาศมอม้าพอพานสระอู ชอช้างสระอา อ่านว่ากัมพูชา กัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ชื่อกัมพูชานี้มีต้นกำเนิดมาจากเจ้าชายกำพู และมเหสีนางนาค ได้สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมา เรียกว่า กัมพุชประเทศ หรืออาณาจักรกัมพุช ต่อมา จึงเปลี่ยน มาเป็นกัมพูชา ซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่เกิดจากฤาษีกัมพุช คำนี้ราชบัณฑิตยสภาได้บัญญัติไว้แล้ว ขอท่านช่วยโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย